อ้าวรถหกเจ็ดปีครับเป็นอย่างนี้นะลูกค้าสงสัยว่าพี่ครับเดี๋ยวช่างก่อนแป๊บนึงผมมาดัดแค่แหนบนะครับทำไม แหนบเสียงดังเนี่ยแหนบดัดไปจากร้านพี่แล้วเสียงดังนะครับเดี๋ยวมาดูครับว่ามันเสียงที่มันดังมันเกิดจากแหนบหรือเกิดจากอะไรเอ่ย อ่าดังอย่างนี้หรือเปล่าครับคุณลูกค้าครับนี่ไม่ใช่เสียงแหนบนะครับอันนี้เสียงอะไรเอ่ยช่างลูกยางตรงเตงนะครับผมนะนี่
ติด
อ่ามันติดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใช้งานนานไปเนี่ยคือความลื่นมันไม่มีมันเนิร์ดนะช่างดูหน่อยโอ้โหกินลูกยางขนาดนี้เลยนะก็เราทำการอัดจระบีแล้วก็เปลี่ยนลูกยางใหม่ครับนะก็จะได้เหมือนรถใหม่เลยรถ เจ็ดแปด ปีนะครับนะอ่าก็ใครที่มีเสียงดงเสียงดังก็ฝากเช็คร้านแถวบ้านก็ได้นะครับผมนะเออประมาณอ่าตัวละห้าสิบบาทนะครับค่าลูกยางกันกระแทกหรือว่าลูกยางไอ้หูแหนบของเรานะครับอ่าไม่ใช่ลูกยางกระแทกนะลูกยางหูหูแหนบของเราลูกยางตรงเตงด้วยนะครับอ่าถ้าจะให้ดีก็เปลี่ยนทั้งคู่เลยนะครับอันนี้ก็สองข้างบนก็สองนะครับแล้วก็เทคนิคนิดนึงก็อัดจระบีด้วยใช่ไหมช่างอ่า
ใช่
เดี๋ยวดูครับว่าเสียงก่อนและหลังเป็นไงเอ่ยนะเออจะลื่นไหมเออเป็นไงเสียงเป็นไงเป็นไง
จะได้ลื่นจะได้ ไม่มีเสียง
อ้าวหายยังเอาโยกอีกทีที่ช่าง อ่าโอเคฝากไว้ในช่องฟีดอ๋อฝากไว้ให้คิดโอเคทุกคนเก็บความรู้ดีๆครับสวัสดีครับผม